สวัสดีค่ะ ช่องครูลีวีระศรีสะเกษ Official นะคะ วันนี้ก็จะมาแกงเปอะ ใส่หน่อไม้ใส่หน่ออ่า ยอดบักพร้าวอ่อน แกงเปอะแบบอีสานบ้านเฮาลาวๆใส่ปลาเค็มนะคะเนาะมาค่ะ เรามาดูขั้นตอนกันนะคะ พี่น้องค่ะมาเบิ่งว่าเฮ็ดจังไดเนาะ ยอดมะพร้าวต้มแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ อ้าวแล้วมาดู หอมพริกแห้งนะคะปลาเค็ม ฟักทอง ใบแมงลัก ตะไคร้มะกรูดกระชายพริกนะคะแสบหลายปลาทูเค็มสองตัวนะคะ แล้วก็น้ำยานางหนึ่งหม้อ รวมทั้งเห็ดค่ะพี่น้องแสบๆน้ำกันเด้อค่ะ มาอร่อยอร่อยในวันนี้ค่ะ ไม้ฝานยอดมะพร้าวแล้วนะคะ แล้วเราก็มาต้มใส่เกลือนะคะ เทน้ำออกนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาน้ำยานางใส่นะคะ พี่น้องคะอ่าเราก็จะเอาน้ำยานางนี้ใส่ลงไปค่ะ น้ำยานางที่เราทำไว้นะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ สีเขียวๆนี่แหละค่ะโอ้ยเป็นตาแสบนะคะ อ่าพอดีเลยค่ะ ถ้าหากว่าน้ำน้อยไปเราก็เติมน้ำเข้าไปได้อีกนะคะ อ่าวิธีการไม่ยากค่ะพี่น้องคะมากินน้ำกันเด้อค่ะ เติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึงทีเดียวจะได้ไม่ต้องเติมอีกนะคะ อ่า นี่ค่ะ อ่าตอนนี้ก็ตั้งไฟอยู่นะคะอ่า นี่ค่ะ พอเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำนะคะ เราก็จะใส่เครื่องต่อไปเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามากดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนี่ค่ะหน่อไม้กับยอดมะพร้าวนะคะที่ต้ม คั้นเกลือเสร็จแล้วนะคะนี่ก็จะมียอดมะพร้าวสีขาวแบบนี้จะเป็นยอดมะพร้าวนะคะ นี่ นี่ค่ะเป็นยอดมะพร้าวนะคะ วันนี้อร่อยแน่นอนค่ะ จากนั้นเราจะใส่เครื่องไปเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะใส่เครื่องไปเลยค่ะอ่านี่ค่ะ นี่คือที่เรา ปั่นไว้นะคะ ก็เป็นหอมพริกแห้งกะปินะคะ อ่า แล้วเราก็จะใส่ตะไคร้นะคะ นี่ค่ะใส่ตะไคร้ด้วยค่ะตะไคร้ใบบักกูดไปน้ำเลยค่ะเครื่องปรุงเราจะใส่ไปเลยเด้อพี่น้องมันจะสีแสบนะคะ อ่า นี่คือปลาทูเค็มพี่น้องปลาทูเค็มนะคะ ปลาทูเค็มนะคะ ปลาทูเค็มนะคะใส่เลย ใส่ปลาทูเค็มไปด้วยนะคะ ทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้รอให้เดือดนะคะเร่งแก๊สขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ เร่งแก๊สขึ้นไปค่ะ เข้ามารบกวนทักทายได้นะคะทุกท่าน อ่าตอนนี้เร่งแก๊สอยู่นะคะเร่งแก๊สอยู่นะคะนี่แกงหน่อไม้ของเรา เราก็จะใส่ฟักทองเข้าไปเลยค่ะ เหลือแต่พอนั่นนะคะ เพื่อจะให้สุกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดือดแล้วเราจะเอาปลาใส่นะคะเอาปลาเค็มใส่ค่ะ อ่าพอพอเดือดเดี๋ยวเราจะใส่ต่อไปนะคะ อ่าตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะ ฝาไว้ก่อนนะคะ รอสักครู่นะคะ ตอนนี้เราใส่ปลาเข้าไปแล้วนะคะปลาเค็มนะคะ แล้วก็พริกค่ะ รอเดือดนะคะ รอฟักทองสุกใส่ใบแมงลักเห็ด ก็เสร็จนะคะ อ่านี่ใส่วันนี้เราใส่ปลานะคะ แกงปลาค่ะ ย่อยง่ายนะคะกินปลาฉลาดนะคะอ่า นี่ค่ะ เนี่ยสีจะเป็นแบบนี้นะคะสีย่านางค่ะ สีนะย่านางก็จะสีแบบนี้นะคะ หอมค่ะหอมไปทั่วบ้านเลยค่ะเริ่มหอมแล้ว หน่อไม้กับยอดมะพร้าวค่ะ กำลังเดือดนะคะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว สีสันน่าทานมากเลยค่ะ โอ้ อร่อยแน่ วันนี้นะคะ ข้าวเบิดหม้อแท้ละค่ะ ได้หุงข้าวใหม่แท้ค่ะ อร่อย อร่อยนะคะ มาค่ะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว น้องคะนี่ล่ะต้องเดือดแบบนี้ค่ะ เดือดพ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 ดอืมมาค่ะ กินแกงหน่อไม้ แกงเปอะเด้อพี่น้องเด้อ อีสานบ้านเฮานี่มักหลายนะคะ นี่ค่ะ ปลาแดกเฮาสิใส่ลงไปเด้อค่ะพี่น้อง สีสันสวยงาม เดี๋ยวถ้ายังไม่เค็มเราก็จะใส่ปลาร้านี่แหละค่ะ ให้ฟักทองสุกนะคะ โอ้โห <coughs> อร่อยค่ะ สุดยอด แซ่บคักแซ่บคักพี่น้อง แซ่บหลาย จืดไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวใส่ไปอีกจักครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งกะบวงเด้อค่ะ ใส่ครึ่งกะบวง อ้าว ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ อุ้ยปลาร้าหอมๆปลาแดกหอมๆเด้อค่ะพี่พี่น้อง อืม จากนั้นนะคะ เราจะใส่ลูกโดดลงไปนะคะ ลูกโดดบักพริกค่ะพี่น้องป๊าด พี่ อ่า อ้าว เติมเห็ดลงไปค่ะพี่น้องนี่เห็ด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 ค่ะเห็ด เหลือแต่ใบนะคะ เหลืออ่ะเห็ดก็ใส่แล้วนะคะ อืม นี่แหละค่ะ ให้มันเดือดพดๆจังสี่ละค่ะ เห็ดเราไม่ได้เอาเห็ดป่า <laughs> เห็ดบ้านๆค่ะ อร่อยเอ้ยอร่อยแซ่บหลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง ข้าวเบื่อก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะ เนื้อปลาก็เริ่มอร่อยแล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เราก็ตัดผงนัวเข้าไปนะคะ เนี่ยผงนัวค่ะ ผงนัว นะ ใส่ได้แล้วพี่น้อง ใส่อีกสักนิดนึงนะคะ ผงนัวต้องเจริญอาหารนะคะ แกงหม้อใหญ่ๆ เราจะใส่ต้นหอมด้วยนะคะ แล้วก็ใบแมงลักเด้อพี่น้อง <coughs> ล้างสะอาดแล้วนะคะ ล้างสะอาดแล้ว เราก็จะโรยไปเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ ชิมแล้วใช้ได้แล้วนะคะ แกงไม่ยากพี่น้องเอ้ย แซ่บ ลูกโดดก็อร่อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ ช่วงนี้ไม่มีชะอมออกนะคะ นี่ค่ะ <coughs> แกงหน่อไม้ของเราก็เสร็จค่ะ ตักเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟนะคะ อ่า ตักเสิร์ฟนะคะ อืม ฟักทอง นี่ค่ะ เสิร์ฟทุกคนนะคะ ถ้วยนี้นะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ